สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเข้าครัวร้านสะบัดด้ามนะครับผม วันนี้มาเริ่มด้วยไข่เจียวซุกี้ใส่ท็อปปิ้งชีสนะครับผม มาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เริ่มแรกเราก็เจียวไข่ให้เป็นแผ่นก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ชีสลงไปเลยนะครับ ร้านเราจะใช้มอสซาเรลล่าชีสนะครับในการทำไข่เจียวชีสนะครับ แล้วก็กลับด้านไข่นะครับ ให้ชีสโดนความร้อนนะครับ เพื่อที่ชีสจะได้จะละลายนะครับผมให้เยิ้มให้น่าทานนะครับ เสร็จแล้วก็กลับด้านชีสขึ้นมานะครับนำไปเสิร์ฟลงจานราดด้วยซอสสุกี้เข้มข้นของทางร้านทานคู่กับซุปมิโซะสลัดครีมซอสนะครับ ต่อไปก็เป็นไข่เจียวรสดั้งเดิมใส่ท็อปปิ้งเพิ่มไข่นะครับทำง่ายได้ไวนะครับ เมนูนี้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นเมนูไข่ผัดเห็ดเข็มทองนะครับนำไข่ลงไปคั่วไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยเห็ดเข็มทองนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะครับ ผมให้ไข่แตกตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ผม แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้เห็ดสุกนะครับ ผมไม่สุกเดี๋ยวท้องเสียนะครับ เมื่อเห็ดได้ที่แล้วก็จัดลงกล่องพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม ต่อไปจะทำเมนูข้าวผัดไข่นะครับ ทางร้านจะใช้น้ำมันรำข้าวในการผัดในการเจียวทุกครั้งนะครับ ผัดไข่ไม่แห้งมากและนำข้าวลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อให้เนื้อไข่เนื้อข้าวเกาะกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับไม่ข้าวแตกเม็ดนะครับ พอได้ที่แล้วใส่ผักลงไปผัดนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสของทางร้านนะครับ ผัดให้เข้าเครื่องเข้าเนื้อกันไปเลยนะครับ ดูลีลาการผัดกันสักหน่อยนะครับผมผัดไปครวงไปนะครับร่อนกระทะไปมานะครับผมข้าวไม่หกไม่เลอะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะครับ ตามด้วยพริกไทยใส่ต้นหอมนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เสิร์ฟลงกล่องลงจานได้เลยนะครับผม ตามด้วยต่อไปจะเป็นเมนูไข่เจียวรสดั้งเดิมไม่ใส่เครื่องนะครับ เป็นเมนูทำง่ายได้ไวนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมออเดอร์ Grab ไลน์ แมน ดังมารัวๆนะครับผม ต่อไปจะทำเมนูไข่เจียวหมูสับรสดั้งเดิมนะครับ เอาหมูสับลงคั่วก่อนนะครับ ให้สุกนะครับอ่าดูหน้าตาก่อนนะครับ เสร็จแล้วใส่ไข่ลงไปเจียวคลุกเคล้ากับหมูให้เป็นแผ่นนะครับ แล้วก็กลับด้านไข่นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกความฟินได้นะครับ ต้องการทานแบบเยิ้มนุ่มกรอบทั่วนะครับระบุได้เลยนะครับผมทำความสะอาดกระทะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จัดลงกล่องลงจานได้เลยนะครับ
หน้าตาก็จะน่าทานประมาณนี้นะครับผม แวะมาทานได้ที่ร้านสะบัดด้ามตลาดต้นตาลขอนแก่น วันนี้สวัสดีครับ